แม่ดีเด่น เทศบาลตำบลหนองรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประวัติส่วนตัวแม่ดีเด่น คุณแม่สมเวียง สะทองยุ้ง เกิดเมื่อวันที่ หก มกราคม พศสองพันห้าร้อย อายุ หกสิบเจ็ด ปี ปัจจุบัน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่ง หมู่ที่ ห้า ซอย แปด หมู่บ้านลำตะเพิน ตำบลหนองรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี อาชีพเกษตรกร สมรสกับนายทรัพย์ สะทองยุ้ง อาชีพเกษตรกรเช่นกัน มีบุตรจำนวน สี่ คน คนที่หนึ่ง นางภัทรดา สะทองยุ้ง อายุ สี่สิบสาม ปี จบการศึกษาปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว โดยเปิดบริษัท ทองสถิตซัพพลายแอนด์เซอร์วิส จำกัด คนที่สอง นายเอกสิทธิ์ สะทองยุ้ง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี จบการศึกษาปริญญาตรี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว คนที่สาม นายอัศวิน สะทองยุ้ง อายุ สามสิบหก ปี จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนหนองรีประชานิมิตร ปริญญาบัตรวิชาชีพ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สาขาช่างเครื่องกล คนที่สี่ นางสาวอรวรรณ สะทองยุ้ง เสียชีวิต
ดีค่ะ
นาง
ฉันชื่อนางสมเวียง สะทองยุ้ง สกุลเดิมบูชาจ้า มีชีวิตครอบครัวมาแต่งงานมาก็มีลูกนะ มีลูกก็คือว่าก็ดีใจได้ลูกก็ดีใจ ลูกหญิงลูกชายก็ดีใจหมดโตมาก็ส่งเขาเรียนหนังสือหนังหาแบบว่ายังไงล่ะ เรามีลูกก็อยากให้ลูกได้ดี แล้วก็สั่งสอน อันไหนผิดอันไหนถูกเราก็พูดว่าเออนั้นมันผิดนะลูก อันนี้มันถูกนะลูก ทำแต่สิ่งดีๆในชีวิต แบบว่า เรียนนะมานะเรียนให้สูงให้ไกลจะได้พ้นดินพ้นแดด ยาวอย่างแม่แม่ลำบาก อ่า เวลาลูกมีปัญหา ลูกก็มาถามแม่ว่าเออปัญหาตรงนี้แม่มันเป็นอย่างนั้นนะอย่างนี้นะ แม่ก็ให้คำปรึกษาไปลูก อย่างนั้นอย่างนั้นนะลูกต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นนะ ก็ถามว่าลูกทำได้ไหมไม่ได้แม่ก็แนะนำใหม่ ถ้าได้ก็คือโอเค ลูกของแม่ดีทุกคนเลย ไม่เคยที่ว่าจะสร้างปัญหาให้แม่ สร้างมั่งกันนิดหน่อย แบบนิดๆหน่อยๆไม่มีปัญหาหรอกลูก แม่กันลูกกัน ยังไงก็ต้องสอนให้ดีให้ได้ ไปโรงเรียนก็ต้องเข้าโรงเรียนก็ให้ตั้งแต่น้อยไปไปไปยันสุดท้ายก็ก็สอนว่าแบบว่า ลูกอย่าไปมากไม่ได้หนูไม่ได้เรียนวันเดียวจบถ้าเรียนวันเดียวจบแม่จะให้เป็นก้อนเลยจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ ตอนนี้ลูกเรียนตั้งกี่ปีแล้วหนูหนูลองนึกดูตั้งแต่หกขวบไปยันอายุยี่สิบสองพอจะจบอะ
คุณแม่สมเวียง สะทองยุ้ง เป็นคนขยันหมั่นเพียร อดทนต่อความเหนื่อยยาก และด้วยความรักลูก จึงมอบหมายงานให้ลูกทำทุกคน และฝึกให้เป็นคนที่มีทักษะในการค้าขาย สอนให้ลูกรู้จักความเหนื่อยยากลำบาก จนเชื่อมั่นว่าความลำบากถัดจากนี้เป็นเรื่องเล็กน้อย แม่เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกในทุกเรื่อง ท่านเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือสังคม รับผิดชอบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และเป็นคนใจบุญ เป็นชาวพุทธที่ดี มีความยุติธรรม ยิ้มแย้มแจ่มใส คุยกับลูกหลานได้ทุกคน สนุกสนาน ไม่มีช่องว่างระหว่างวัย และทุกคนที่รู้จักแม่ และที่สำคัญ ท่านสามารถส่งเสียให้ลูกทุกคนเรียน จึงเป็นแบบอย่างที่ดีของเกษตรกร ทำให้คุณแม่สมเวียง ได้รับการคัดเลือกเป็นคุณแม่ดีเด่นของเทศบาลตำบลหนองรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก